ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะ หลังจากที่เราได้มันมาแล้ว <laughs> หลังจากที่เราได้มันมาแล้วนะสำหรับตัวละครอย่าง 17 18 Future ตัวใหม่ครับผมนะ ตัวใหม่มันเป็นตัวใหม่ไหมมันก็เป็นตัวล่าสุดของ Dokkan Fest เนาะที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวมันกันครับผมนะ ก็ความสามารถของมันครับ ตัวผู้นำก็จะเป็น Worldwide Chaos กับคี Future Saga คีบวก3 HP Attack กับ Defense บวก170 เทียบเท่าไอตัวทรังเนี่ยถ้าเป็นนำ Future แล้วก็ความสามารถครับ เพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน 20% 1 turn นะครับ แล้วก็ซิลไม่ตาย สวย พลังโจมตี 170 แล้วก็พลังป้องกัน 180 ตั้งต้นมาให้ บวก 180% เนาะ 170% 180% เปลี่ยนลูกแก้วที่ไม่ใช่สีเขียวเป็นสีเขียว แบบสุ่มเนาะมันไม่ได้แบบจำเป็นว่าจะเปลี่ยนสีนู้นเป็นสีนี่อะไรไม่ใช่ ก็คือเลือกลูกแก้วมาหนึ่งสีมันจะเลือกเองครับผมนะ แล้วก็ <laughs> เปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ แต่สีเขียวไม่นับนะ ก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกัน 35% ต่อจำนวนคีสีเขียวที่ได้รับก็คือรอบนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้สีเขียวแล้ว ใช้สีอื่นไม่ได้เหมือนตัวอื่นแล้วนะ <laughs> ตัวอื่นบางตัวที่เป็นสายนุกเนี่ยแบบเปลี่ยนสีก็จริงแต่ว่าถ้าเก็บสีอื่นมันก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่นี่คือต้องเก็บสีเขียวเท่านั้นด้วย แล้วก็บวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 18% และพลังป้องกันอีก 17%ต่อจำนวนลูกแก้วที่ได้รับ ก็คือเก็บสีเขียวเนี่ยจะโคตรแรงเลย แต่ว่าจะบวกเพิ่มขึ้นอีก 17 กับ 18% เนี่ย จะบวกเพิ่มขึ้นอีกครับ ถ้าเก็บเยอะเท่าไหร่ก็คือบวกคูณไปเลย <laughs> คูณไปเลยครับ <laughs> ก็คือเก็บสีเขียวได้นี่คือยิ่งดีครับผมนะ แต่ถ้าไม่ได้สีเขียวแต่ไม่เป็นไรครับ เก็บสีอื่นก็ได้เหมือนกัน แต่ก็จะไม่ได้เท่าสีเขียวเนาะ อ๋อ คือไม่นับสีเขียว อ๋อ มันจะเป็นอย่างอื่นแทน ก็คือต้องเป็นสีรุ้งสินะ ก็คือมันจะบวกได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นสีรุ้งอ่ะ ก็คือต้องเปลี่ยนลูกแก้วเอา <laughs> แล้วก็บวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 70% เมื่อมีลูกแก้ว 7 ลูก เมื่อเก็บลูกแก้ว 7 ลูกขึ้นไปครับ แล้วก็จะบวกพลังป้องกันอีก 80% เมื่อเก็บลูกแก้ว 8 ลูกขึ้นไป แม่งงงมากเลยนะ อ่านแบบมันยาวมากเลยเอาจริง แล้วก็จะบวก คิ 1ต่อจำนวนลูกแก้วสีรุ้งที่ได้รับครับผมนะ แล้วก็โจมตีถ้าไม่ตายอีกครั้ง เมื่อเลือด 35% หรือต่ำกว่า เมื่อโจมตีก็คือจะตีเบิ้ลถ้าไม่ตายแน่นอนเนี่ย ถ้ามีเลือด 35% หรือต่ำกว่า คือมันตีเบิ้ลแน่นอนอยู่แล้ว คือแค่ตอนแรกก็เก่งอยู่แล้วนะ และยิ่งแบบเลือดน้อยนี่มันจะโหดกว่าเดิมอีกครับ <laughs> เหมาะสมกับเป็นตัวร้ายแห่งภาคอันละอนาคตเลยทำให้ทรังต้องย้อนเวลากลับมา <laughs> ถือว่าเป็นตัวแบบโอ้โหสร้างความชิบหายได้จริงๆครับ Worldwide Chaos จริงๆ แล้วก็ยกเลิกครับผมนะ ยกเลิกการโจมตีถ้าไม่ตายแบบคีบลาสที่โจมตีมายังตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นไอ้นี่ อ๋อ คือกันได้เลยถ้าเลือด 35% หรือมากกว่านะครับ เมื่อตอนถูกโจมตีเนาะ ก็เอาตัวไหนใช้ท่าไม่ตายได้ก็ใช้ตัวเนี้ยกันแม่งเลย <laughs> แล้วก็ Active Skill ของมันครับผม สามารถใช้ได้ต่อเมื่อเจอหนึ่งศัตรูที่เลือด 35%หรือมากกว่า หรือว่าเจอ 3 ศัตรูขึ้นไปก็กดใช้ได้เลย ถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่าอะไรเงี้ย 35%เราก็ใช้กดใช้ skill ไม่ได้เนาะ ก็คือความสามารถก็คือเหมือนกดผีไปครั้งหนึ่งครับทำให้ ตีไม่ได้ ก็ link skill ก็จะอยู่กับพวก Android ค่อนข้างดีเนาะ แต่ที่ผมลองจัดดูมาผมไม่สามารถจัดคู่กับ Future ได้ Future ยังกากไปอยู่นะ ไม่ค่อยอยากใช้อ่ะ จริง ๆ มันใช้ได้ครับไอ้ Future ตัวฟรี แต่ว่ามันก็ยังกากอยู่ดีอ่ะ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ คือมันได้ลิงก์เยอะก็จริงครับ แต่ว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะไอตัวเนี้ย ไอเนี้ยอยู่ไหนวะ ไอ18ฟ้าเนี่ย มันยังไม่ EZA ไง มันแค่เปลี่ยนลูกแก้วเฉยๆอ่ะ เนี่ย Red Defense เฉยๆครับ มันไม่ได้เก่งครับ 17 ก็อีกตัวครับ ก็ไม่เก่งครับ แล้วผมจะ 100%มันทั้งคู่แล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ รอ EZA เลย ถ้าตัวนี้ EZA เมื่อไหร่นะ ตัวนี้จะเกิดโคตรให้ผมนะ ทีมนี้จะเกิดโคตรเลย แต่ตอนนี้ยัง <laughs> ตอนนี้ยัง โอเค เดี๋ยวเรามาดูนี่ skill ที่ตัวนี้สามารถใช้ได้ครับ ตัวนี้สามารถคู่กับไอ้3ตัวนี้ได้เนาะ ก็ไอ้ตัวนี้สามารถคู่ได้กับทั้งทีม Android Assault อันนี้ก็ได้ทั้งทีม ส่วน Infinite Energy อันนี้ใช้ไม่ได้ครับไอ้ตัวนี้ใช้ไม่ได้เนาะ Nightmare ก็ได้ครับตัวนี้ <laughs> แล้วก็มีอะไรบ้าง มีแค่นี้เนาะ มีอยู่3 Link Skill ที่สามารถใช้ได้กับ 3 ตัวนี้ โอเคประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่า ผมจะไปผ่านด่านเบจิต้านะครับผมนะเบจิต้า Legend ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันครับ <laughs> จริงผมอยากได้อีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าไม่ได้ครับ <laughs> อยู่ไหนนะ อยู่อันที่2ครับ นี่ เปลี่ยน เอา17ไหม ไม่เอาดิ ไม่เอาตัวนี้ดิ มีตัวอื่นไหม ตัวร้าย โอ้โห อัพไม่เต็ม ถ้าจะเล่นตัวนี้เหรอเนี่ย ถ้าจะเล่นตัวนี้ผมต้องไปจับ Future Saga นะ ซึ่งผมไม่อยากทำ <laughs> Worldwide Chaos เหรอ Worldwide Chaos อะดูสิ มันก็ต้องเป็นเซลล์อะไม่ค่อยอยากเล่นอะ <laughs> ไม่ค่อยอยากเล่นเซลล์อะอยากเล่น17 18 ตัวเนี้ย โอ้ งั้นผมก็ต้องใช้ อ่ะ เอามาก็ได้ <laughs> อย่างนั้นก็ยังดีกว่า โอเค เพราะว่า เอ๊ะ มีนี่ไหม21ก็ได้21มีไหม เออ มี21ก็เอา21มา <laughs> 21ค่อนข้างเก่งอยู่ โอเค ของประมาณนี้ ของที่เตรียมไปก็ประมาณนี้เหมือนกัน ส่วนของเปลี่ยนหน่อย เป็นตัวร้ายแทน โอเคครับ ไปกันเลยโผล่มาแต่แรกเลย เอาเรื่อง คือผมอยากจะจัดทีมอ17ไง อที่ติดชื่อ 17 จะสามารถโคกับ EZA ตัวนี้ได้ แต่ไม่มันป้องกันได้โคตรถึก จริงเราจะเน้นตัวนี้ครับ จริง delay ได้เลยครับ แต่ยังไม่จำเป็น 250,000ครับ 250,000 78 250,000 78 75 ได้อยู่ อันเนี้ย เท่ากัน ถ้าอันนี้กับอันนี้ 250,000 75 อันนี้จะได้แค่4เนาะ แต่อันนี้จะได้คี ก็ ควรจะเป็นอย่างนี้ไหม จริงๆตัวนี้ควรจะถอยออกแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ไปเลย <laughs> ตัวนี้ควรจะถอยออกแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ครับ เราไม่ได้เน้นตัวจีนตัวนี้เท่า ไอ้ตอนที่เราผ่าน Android นะ <laughs> มันเน้นตัวนั้นเท่าครับมาดูกันดีกว่าครับ 55% แล้วก็ไม่มีลิงก์อะไรเลยนะ 4.9 ล้าน <laughs> นี่แค่ 55% 55% แล้วก็ link skill นี่1นะ 4.9 ล้านไปแล้วครับ ตัวนี้ก็ support ได้ไงมัน support ได้มันก็เลยช่วยได้หน่อย โหนี่ยังตีแรงกว่าเพราะมันแพ้ทางแหละมันแพ้ทางมันแพ้ทาง อันนี้ผมก็ไม่ได้เน้นแล้วนะตัวนี้ก็จะตีเบากว่าปกติ <laughs> แต่เอาเรื่องมาก อย่างน้อยต้องมี support อะผมว่าเราควรมี support หนึ่งตัวโอ้โหมึงอะไรเนี่ย เรามี support กี่ตัวนะในเนี้ย เรามี support กี่ตัว support 1 support 2 2ตัวส่วน17ตัวสีแดง EZ ตัวนี้ก็เก่งครับผมนะถ้าใครยังไม่มีก็ควรรีบไปหามาใช้เพราะว่ามันสามารถ stack defense ได้มันสามารถยื้อในเกมได้ท้ายได้ครับเพราะฉะนั้น เก็บไว้ ยิงเบแม่งเลยโอเค21 2.8 ล้านครับ อันนี้เราน้อยลงแล้วเลยตีเบา โอเค ต่อไปผมจะไว้18อันนี้ได้น้อยนะจะตีเบาหน่อยนะรอบนี้เมื่อกี้ได้ลูกแก้วเยอะมาก มารอบนี้ได้เท่าไหร่รอบนี้โอ้ลดพลังโจมตีพลังป้องกัน reduce damage ที่ได้รับลด damage ที่ได้รับอ่ะ ยิงไป2.8 ล้านอย่างสวยๆเลย <laughs> โอเค อ่ะ ว่ามาเท่าไหร่2.8 ล้านแค่นี้ก็เก่งนะ2.8 ล้านอ่ะ ฮึบ นี่ แต่ถ้าไม่ได้ stack นี่จะยากหน่อยนะ โอ้โห มา1.6 ล้าน อันนี้ก็เบานะ แพ้ทางครับตัวนี้ ตัวนี้จะเพิ่ม Attack ปะ โอ้ยได้อยู่หลบสวยตัวนี้มีโอกาสหลบไง8ลูก10ลูกไปเลยสิรอ อะไร รออะไรล่ะครับ10ลูกไปเลยโอ้โห17โคตรโคตรถึกอะ Power Blitz นั่นแหละโอ้โหแต่เบาไปหน่อยครับแต่ว่าใช้ได้เลย damage เท่าไหร่4.8 ล้านไอ้4.3 ล้านครับ โอ้โหเกิน 55% แล้ว link skill 1ด้วยนะ เอาไปเลยโอ้โห2 ล้านครับ แม่งไม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมยังมีเปอร์เซ็นต์เดียว ถ้าตัวเนี้ยปลดสักเส้นทางหนึ่งอ่ะคือเก่งมากเลยนะผมว่าใช้ได้เลย ไอเนี้ยยากแล้วไอเนี้ยยากแล้วตัวยากแล้ว ตัวยากแล้วโอ้โหมันมาใช้ทำให้ตายใส่เราอย่าเบ200,000เลยนะเราจะได้ใช้ด็อกคังโหมด turn หน้าเนี่ย ให้ใครใช้ดีให้ไอตัวซูเปอร์17ใช้แล้วกัน เพราะรอบนี้ยังไงก็มี17ติดชื่ออยู่แล้วมันได้ buff อยู่แล้วไง มันได้ buff เขาเรียกว่าอะไรได้ buff ไอตัว buff ของมันอะ <laughs> buff จาก skill ของมันอะ สี่แค่นี้ก็4 ล้านแล้วอะไม่เอาเรื่องจัดอะ แต่มันแรงได้กว่านี้นะมันแรงได้กว่านี้ ตบเวจิต้าตามเนื้อเรื่องเลย โอเคมาแล้วครับ2ตัวนี้อยู่ด้วยกันแล้วโอ้โห18มึงเล่นซะหมดเลยอะ มึงด็อกคังไปเลย <laughs> มึงด็อกคังไปเลยอะ ไปเลยเอาด็อกคังไปเลย เล่นอันนี้เล่นอยากเล่นทำ combo อยู่แล้ว อะไรวะเนี้ย โอ้เบมันเอาจังวะ โอ้โหเบเอา200,000เลยอะ
本気を見せてやる。
ตัวเท่าไหร่ก็ครึ่งหนึ่งรอบนี้ เท่าไหร่หนึ่งโอ้โห อุ้ยได้อยู่มาแต่เบาอะรอบนี้เบาแน่ๆครับ สองตัวนี้ยังไม่ได้บิวไงรอบิวก่อนรอบิวก่อน รอ17บิวก่อน ขอบิว17แป๊บหนึ่ง <laughs> ขอบิว17แป๊บหนึ่ง17ผมยังไม่ถึกครับ ขอให้17ผมเพิ่มพลังป้องกันเรื่อยๆก่อนอู้ได้อยู่นะ2.3 ล้านโอเค โอ้โหแต่โดนที50,000 50,000 50,000อะไรวะเนี่ย ทำไมเองโดนแรงจัง Sadistic Dance ตัวนี้เป็น TA2 ตัวนี้ก็เป็นอีกตัว key หลักสำคัญในทำให้ผมผ่านด่าน Goku Legend ไอทีม Android ได้เลยนะ <laughs> คือตัวเนี้ย10 17 มันต้องมี Android 18 อยู่ในทีมครับ อยู่ใน turn เดียวกันอ่ะ มันจะเบิ้ลพลังโจมตี มันจะเบิ้ลไม้ตาย แล้วมันจะ stack ได้ง่ายมากขึ้นครับตัวนี้นะ ก็เลยอยากให้มันอยู่ด้วยกัน 3 ล้านเลยเหรอวะ <laughs> จริงๆผมควรให้ 17 ตัวนี้ใช้มากกว่า Hell Execution 1.3 ล้านว่ะ เบิบก็ให้ เบิบก็ให้ฮิวฮิว โอเค อุ้ย สีฟ้า อุ้ย มันทูละทีนี้ ไป สีฟ้าครับ ลุย แล้วก็สุดท้ายเก็บไปเลยสีเขียว 9 ลูกอุ้ย อันนี้อะไร 9 ลูกเท่ากัน 9 ลูกไป โอเค อันนี้เก็บไปเลย 1 ลูก <laughs> อะไรเบจิต้าซุปเปอร์ไซย่า2งั้นเหรอ จะสู้อะไรกับ 17 EZA ไปเลย3,200,000ครับ โอ้โห เอาดิ มึง เอาดิ เบจิต้าบอกกูเจ็บเลยทำมากูอย่างนี้ได้ยังไง 4.2 ล้านนะตัวนี้ ยิงไปบอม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  โหดจัด ประหลัดบอก อันนี้เก็บไป สีเขียว7ลูก ได้แค่นี้จริง อันนี้5ลูกไม่ได้ ไม่เป็นไร โหได้แค่นี้จริงว่ะ โหเสียดายครับเสียดายได้แค่นี้จริง เราทำได้แค่นี้จริงครับ มีสีเหลืองสีเหลืองก็ไม่ได้แรงอ่ะ ผมไม่ได้ใช้เซลล์ไง ไม่อยากเล่นเซลล์ครับ ผมชอบ ถ้าจริงทีม Android ผมชอบทีมของ 17 18 มากกว่านะ ผมไม่ชอบสายเซลล์อ่ะ สายเซลล์ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยชอบ 17 18 Future จัดการ ท่ามึงท่าเดียวกันเลย ปึ๊บ non stop violence โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหยโอ้โหย รอบนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่อย่าฆ่าฉันเลยโอ้โห 380,000กูไม่รอดสักครั้งเลยใช่ไหมเนี่ย แม่งมีหลบอีก แม่งมีหลบอีกจะหลบโอ้ ถ้าไม่ตายแม่งเอาหนักเหมือนกันเนี่ย โอ้โห อ่ะหลบไปเลยเอง อ่ะ18ฮิว ส่วน21ก็ฮิวมาอีกฮิวมาเรื่อยๆเลยต้องฮิวแล้วจังหวะนี้ต้องฮิวแล้ว โอ้ช้าเกินมารอบนี้ ผมไม่รู้ว่าจะไหวเปล่ารอบนี้คือ17ช้าเกินแล้วอะ อย่าไม่ตายนะไม่ตายทีนี้กูตายแน่เลยแม่งโดนที 380,000เมื่อกี้ <laughs> บ้าบอ18ลด damage ที่ได้รับ 18% ก็ไม่ช่วยอะไรแล้วอ่ะผมรู้สึกว่าไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ นี่ไง 620,000ครับ ลบโอเค33 ล้าน ไอ้3ล้านเฉยๆดิไม่ถึง30ล้าน3ล้าน บึ้มให้อีก1.3 ล้านสวยมากโอเคครับ ตรงนี้โอ้โหย เป็น16 16นี่ทำอะไรได้วะ16นี่แรงขึ้นปะ16นี่ทำอะไรได้ Rest Defense 1 turn ดีอยู่ ตีคิเอาจัดเลยดิ ไม่เป็นไม่แย่ไม่แย่ เฮ้ยไม่ได้16เหรอ มาแล้ว ในเวลาที่ฉันต้องมาสู้ ก่อนที่ฉันจะเจอโกคูด้วยซ้ำ <laughs> เป็นไงล่ะการพากย์ผมนี่โคตรอลังการโอเค สีเขียวนี่อยากได้มาก สีเขียวน้อยจัดๆอะรอบเนี้ย8ลูก5ลูก8ลูกไป แต่มันก็อ้าวเจออย่างนี้เข้าไปนี่ผมเจ็บเลย <laughs> เจออย่างนี้เข้าไปนี่โคตรเจ็บอะ เอาละทีนี้ยากแล้วครับ มันควรยืนท้ายเลยอู้ใช้กับตัวนี้ดีมาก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  ดีมากใช้กับตัวนี้ไปเลยตัวนี้มันถึกอยู่ตัวนี้มันถึกอยู่ ถึกก็ 350,000โอ้โห ถึกอยู่ก็ 350,000โอ้ my god อะไรของมันวะเนี่ย ที่เก่งใช้ได้เลยนะบวกพลังโจมตีเห็นป่ะเมื่อกี้เก็บลูกแก้วไปกี่ลูกอะ เก็บที4ล้านอะแค่นั้นคือแบบ เพียวๆนั้น4ล้านแล้วครับ เก่งนะถ้าตัวปกติอะก่อนหน้านี้คือถ้าแบบยังไม่ได้เก็บอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะไม่ใช่ตัวนุกอะไรอย่างเงี้ย มัน2ล้านก็ตั้งต้นนะฮะสำหรับ 55% นะอันนี้แค่นี้คือโคตรเก่งแล้วฮะ คือก็เป็นหนึ่งตัวที่แบบใครอยากเล่นสาย Android สาย17อะผมว่าเล่นสนุกมากเลยนะถ้าใครอยากจะได้ก็ควรเปิดเนาะแต่ว่าก็ยังไม่คุ้มที่จะเปิดทุ่มเปิดขนาดนั้นครับรอ ตัวพวกแบบ LR ดีกว่าครับ LR พวกนั้นจะเก่งกว่าเนาะโอเคงั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการมารีวิว 17-18 Future นะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป Dokkan Battle ต่อไปด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมเข้าที่ขออย่าลืมกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยล่ะมาก่อนจะไปเรามาดู Damage ที่ไอตัวเนี้ยสามารถทำได้กันดีกว่า รอบนี้เราจะมา nuke มันครับผม แล้วก็เปิด Active Skill ด้วย นะฮะเพราะว่าครั้งก่อนเราตายไป มา เราจะมาลองกด Active Skill กันครับ มาดูกันดีกว่า
もう一気に
โอ้ฉันคิดว่าได้เวลาที่เราต้องจัดการได้แล้วนะ หมายเลข17ทำไมเธอถึงรีบจังเลยนะเราต้องมา enjoy ตัวไหนไหมล่ะ ถ้าเราจัดการมนุษยชาติตอนนี้แล้วก็เราก็ไม่มีอะไรทำหรอจริงไหม <laughs> โคตรชั่วร้ายเลยมึงอะไรเนี่ย เอาละมา โอเค เก็บ 13 ไปก่อน อ่ะ ต่อไปเราจะมา nuke ครับ มาเลย กดเลยแล้วกัน Russian Roulette ทาโกยากิ ไป ทาโกยากิ นี่อู้ได้อย่างเยอะ อ่ะ ทาโกยากิอีกรอบ อุ้ยเต็มสนามเอาดิ โอ้โห เอาแล้วครับ มากด buff อย่างรัวๆครับ มาดูดีกว่าว่ามันจะสามารถทำได้เท่าไหร่ คือด่านนี้เนี่ย ตอนนี้มันมีโบนัสคือ จะสามารถทำให้ตัวละครที่มีชื่อ 18 เนี่ย ตีแรงมากขึ้นนะฮะ ไอตัวนี้ก็เลยจะได้ใช้ โอ้ตีเท่าไหร่เนี่ย 420,000อันนี้ยังตีเยอะกว่าเดี๋ยวลองซิลองเก็บดู บับ เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านตั้งต้น3ล้าน เอาดิวะ เอาดิ โอ้โหไหนมาดูกันครับ 13อย่าเพิ่งฆ่าตายนะ 13 3ล้านกว่า 13 คือตอนนี้ผมก็เอามา support เหมือนกันครับ นี่คือ support เต็มที่เลย แต่ดีที่13มันตีได้ไม่แรง มาเรามาดูดีกว่า 20 ล้าน 20 ล้านตั้งต้นครับ 2 ตัวนี้แม่งเอาเรื่องจัด โอ้โห เรา nuke แม่งโคตรๆมันเป็นตัว nuke เราก็ต้อง nuke ให้เต็มที่ <laughs> เท่าไหร่วะเนี่ย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน72ล้าน เอาดิวะ 72 ล้าน นี่แค่ 55% นะเนี่ย อ่ะคือผมรู้ว่าไอ้ที่ด่านเนี้ยมันมีโบนัสแล้วเรา nuke ไปใช่ป่ะ แต่ลองคิดดูถ้าแบบตัว 100% มาทำดิ ไม่ไป100 ล้านเลยเหรอวะ <laughs> จริงนะโอ้โห แค่ 55% มันก็ทำได้ขนาดนี้แล้วคือโหดมากเลย เป็นตัวละครที่เก่งอะ ใช้มาอย่างถูกวิธีคือเก่งมาก ก็นั่นแหละครับ อยากมาโชว์เฉยๆ โอเค ไปละ